นี่เรามาอยู่บ่อน้ำเหมียนนะครับ นี่บ่อกุ้งตัวเมียล้วนนะครับ117 วัน กินอาหารมื้อละ45 กิโล
ใช่
วันหนึ่ง
มาอีกน้ำอีกน้ำ
วันหนึ่ง90 โลโหนี่ปล่อยนี่บ่อ10 ไร่นะครับเนี่ย ปล่อย100,000 ตัว
ดูสีน้ำก่อนทำสีน้ำมาถึงได้17 วันแล้ว
อันนี้เราที่เราเป้าหมายที่จะทำสีน้ำเพราะอะไรนะน้ำเหมียน
ตัวมันขาว
อ๋อคือต้องการสีมันสวย
สี ต้องการสีถ้ามันตายแล้วถูกน้ำแข็งแล้วนะมันจะซีด
ๆอ๋อ
เหมือนกุ้ง มันจะดูสี มันเหมือนกุ้ง มันกินไม่ได้แต่มันมีราคา
มันกินได้แต่ราคาไม่ดี
<laughs> มันที่สีไง
อ๋อก็สีก็มีส่วน
มีเลยเลย
แม่ค้าจะไม่ได้ติเรา
ถ้ากุ้งตายแล้วนะ
ครับ
ไอ้สีมันจะไม่ดีเลย
นี่พอใส่สีน้ำแล้วสีสวยเลยใช่ไหม
ใช่
นี่ครับเนี่ย ตัวเมียทั้งนั้นครับไม่มีตัวผู้ ดูฮะ นี่ก็ตัว
3 ขีดครึ่ง
เมีย
เอา โล 3
เอาซะ ช่างหมดนี้เลยก็ได้เนี่ยนั่นแหละ
เดี๋ยวเอาโลพอ
เจ้าของเป็นขยันมากนะครับเนี่ยลูกน้องมีไม่ใช้นะทำเอง <laughs> เลี้ยงกุ้งมา26 ปีนะครับเนี่ยท่านผู้ชมน้ำเหมียนเนี่ย ตอนนี้สุ่มนับช่างโลหนึ่ง
จับทีละสองหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ตัวเล็กตัวน้อยนับหมดเลย11 12 13 4 15 16 16
ก็33 ตัว
32 33
33 33 ตัวนะ
3
117 วัน โอ้โห
33 ตัว
อย่างนี้มันคัดเป็น2 เบอร์ได้นะเนี่ยนะ
หัวแก้วล้วนๆ
เนี่ยนี่ครับดูเดี๋ยว แก้วล้วนๆนะครับ แม่ค้าท่านใดนะครับสนใจมาซื้อเขาได้นะครับ
ติด
แต่
ต่อมาเลย
ต่อน้ำเหมียนเบอร์อะไร
ติดต่อไอพี่สมยศมาเลยของผมก็081
081
944
944
1070
1070นี่ครับน้ำเหมียนบ่อตัวเมียล้วนนี่ใครต้องการหัวแก้วนะครับนี่มันหัวแก้วนี่นะครับนี่
ทุกตัว
ทุกตัวนะครับนี่ฮะ
เนี่ย
โอ้โหนี่ครับ
เพราะ
นี่ครับ
ประมาณ วันที่25ถึงวันที่5 มกราพอระยะ10 วันนี้เสนอราคามาเลย
<coughs> ครับ
พร้อมจับได้ทุกวันประมาณ3
เนี่ย
ตัน
ประมาณ3 ตันบ่อนี้นะ นี่ครับบ่อนี้บ่อ
ไม่ต่ำกว่า3 ตัน
นี่ครับไม่ต่ำกว่า3 ตัน อ้าว
เดี๋ยวจะคัดไซส์หางออกด้วยไซส์หางเอาไว้ผสมพันธุ์ก่อน
ก็คือขายตามไซส์หรือขายเป็นตีตัวเดียวน้าเหมียน
ไอ้ เอาไซส์หางออก
อืม
เอาไซส์หางออกปล่อยไว้ต่อ
ครับ โอเคครับน้าเหมียนนี่เลี้ยงกุ้งมา26 ปีนะครับเนี่ยสุดหล่อเราดูบ้านฮะดูบ้าน เงียบ คฤหาสน์เรานะแต่งใหญ่เลยนะครับเลี้ยงกุ้ง200 ไร่นะครับน้าเหมียนเนี่ย <coughs> ผลงาน
ถ่ายไม่โดนแดด เจ็บ
มีมุมด้วยนะครับถ่ายรูปปึ๊บ
ถ้า
บ่อตัวเมียล้วน
ไม่โดนแดดมันก็ไม่ชัดเลย
ใช่ใช่ใช่มีมุมเนี่ยเขาเรียกเขาเป็นคนมีทักษะ <laughs> ชั้นสูงมีความรู้รอบตัวน้าเหมียนขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ